ช่วงนี้อ่ะ ยาวกันไป
อ่าแล้วผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะผมวันนี้เรามาอยู่เกม Wild West Gold นะผมเกมสล็อตที่แตกดีมากนะผมในคลิปที่แล้วที่ผมเล่นไปครั้งเดียวแล้วแตกแบบกระจัดกระจายเลยนะผมอ่าผมยังอยู่กับเว็บเดิมนะผมเว็บ Sexy Casino ฝากไวถอนไวสมัครง่ายนะครับผมเว็บนี้ฝากขั้นต่ำเท่าไหร่ก็ได้นะผมมีโปรดีๆอีกเพียบรอคุณคุณอยู่นะครับผม วันนี้เราก็จะมาซื้อ free spin สามพัน บาทนะครับผม เรามาอยู่ในธีมสล็อตสามชานะครับผม ฟังเพลงอยากจะไปงานบวชครับผมอ่า
แก้มกระบอกเลือดดอก
ไม่รู้ว่าข้างบ้านฟังแล้วนี่จะนึกว่ามีแห่ที่ไหนไหมเนี่ย
หน้ามนต์
โอ้ โอ้ย
เราพ่อมา คนนี้
เอาครับผมมาแล้วครับคูณสามคูณสอง
สวมน้อง
ยังไงลูกยังไง
ไฟวาน
โอ้โหคูณสองครับผมสำหรับ free spin ครั้งแรกนะผมซื้อการซื้อ free spin ครั้งแรกของวันนี้นะครับผม การซื้อ free spin ครั้งแรกไม่ใช่ของวันนี้ของคลิปนี้ครับผมของคลิปนี้นะครับผม
ใส่ไว้ใส่ไว้
ใส่ไว้ใส่ไว้
ใส่ตรงนั้นนะฮะ
มาแล้วผมพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทของเราตอนนี้ พันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทของเราตอนนี้มาแล้วครับผม
รวยสับ
ยังไงจะได้ free spin เพิ่มหรือเปล่าไม่ได้ free spin เพิ่มไม่เป็นไรครับผม
วิงวอน
ขอได้วายเพิ่ม
ปากว่า
โอ้โห
เธอ เอาเงินบาทแม่คุณโทนหัวแล้วก็ยังมัวเลิกบาน
โอเคครับผม nice มาอีกแล้วผมมาแล้วครับผมสองพันร้อยครับผมตอนนี้สองพันร้อยครับผมสองพันร้อย สองพันสองร้อยแปดสิบเก้าครับผมโอเค มาผม super big win ครับผมมาผมไม่ขาดทุนแล้วครับผมใน free spin ครั้งแรกครับผมไม่ขาดทุนแล้วโอ้คูณห้า sensation มาแล้วครับอ๋อผมว่าแล้ว sensation มาแล้วดูครับผมจะไหลไปที่เท่าไหร่ จะมีสักเท่าไหร่กันเชียวจะมีเท่าไหร่กันเชียวมาแล้วผมมาแล้วมาแล้ว สองพัน จะอยู่หรือเปล่า สองพัน ไม่อยู่ครับผม สองพัน สองพันสี่ ไม่อยู่ สองพันห้า สองพันหก สองพันเจ็ด สองพันแปด สามพัน นอนมาครับผมผมว่า สี่พัน นอนมาแล้วผม สี่พัน นอนมาครับผม สี่พัน นอนมา สี่พัน นอนมาครับผม สี่พัน นอนมาครับผม สี่พัน นอนมาแล้วยังไงถึง ห้าพัน ไหม ห้าพัน นอนมาครับผมเอาละครับผม ห้าพัน นอนมายังไม่มีทีท่าจะหยุดไปทะลุถึง หกพัน แล้วผมถึง หกพัน แล้ว หกพัน แล้วครับผม หกพัน แล้ว เจ็ดพัน ยังไม่หยุดหยุดที่ เจ็ดพัน นะผมโอ้โห ดูนะครับผม free spin ครั้งแรกของเราคือ หมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบแปดครับผมใครอยากรู้ว่าผมเล่นเว็บไหนถึงแตกดีขนาดนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยแล้วไปสมัครกันได้เลยครับผม อ่ามาครับซื้อไปอีกรอบนึงซื้อไปอีกรอบนึง
บอกให้รู้
ซื้อไปอีกรอบนึงซื้อไปอีกรอบนึงครับผมอ่า
กลัว
เราถูกกับจังหวะสามท่าจริงๆครับผมเฮ้เฮ้ฮ่าฮ่า ไปครับผมไป ไปครับผมไปครับโอเควายมาแล้วยังไง ยังไงต่อ
อย่าได้กับ
โอเค
เดียวพี่หอมแก้มเอาแล้วเจ้าจะว่า
ได้ free spin เพิ่มอีกสี่ free spin ครับผมไปครับ
แก้มหน้ามดมองแล้วทนไม่ไหว
โอเคมีไว้มีคูณสาม มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วคูณสองมาอีกแล้ว เฮ้อโอเค super big win มาแล้วผมมาแล้วสองพันสามร้อยห้าสิบนะครับผม
วางใจแล้วพี่ไม่ใช่หุ่น
โอ้โห Sensation มาครับผมอยู่ดี Sensation มาครับผมดูว่าครั้งนี้จะไปหยุดที่เท่าไหร่นะครับผม ครั้งที่แล้ว Sensation ไปหยุดที่ เจ็ดพันนะครับผม กดคลิกข้ามไปเลยแล้วกันโอเค สามพัน สามพันนะผมเท่านี้ก็คุ้มแล้วนะครับเท่านี้ก็คุ้มแล้ว อะไรมาอีกครับผม Nice มาอีกแล้วครับผม Nice มาอีกแล้วโอเคแปดร้อยสี่สิบครับผม นี่เราซื้อไป สามพันนะผมตอนนี้เงินรวมผมอยู่ที่ หกพันสองร้อยสิบสาม แล้ว Sensation มาอีกแล้วผมโอ้โห พระเจ้าช่วยดูซิจะอยู่ที่โอ้ สี่พันสี่ร้อยครับผม โอ้รอบนี้ได้เยอะกว่าครั้งที่แล้วอีกครับรอบนี้ได้เยอะกว่าครั้งที่แล้วอีกครับ
มารักมันมีประโยชน์
Nice มาครับโอ้โห
จะหาว่าพี่อันธพาล
หมุนสองรอบได้เงินสองหมื่นนะผมมีที่ไหนมีที่เนี่ยแหละครับเว็บนี้ครับผมเว็บ Sexy Casino ครับผมแตกดีเหลือเกินโอ้โหสุดยอดเลยครับผมเป็นเว็บที่ผมหาตังค์เช้ากลางวันเย็นได้เลยครับผมเพียงแค่ปลายนิ้วครับผม Sexy Casino ความสนุกไม่มีวันหยุดครับผมอ่าไปครับ ไปครับขออีกรอบนึงแล้วผมว่าจะปิดคลิปแล้วครับผมเอาเงินไปเที่ยวกันดีกว่า ไปโอเคคูณห้ามา คูณสองมา มีอะไรเพิ่มเพิ่มเติมให้ผมไหม
สะพาน
โอเค
ลำไรที่เมืองชาวบ้านเราไม่เคยแข่งงานแล้วก็ลงรางไม่ลืมให้ขอ
โอ้โห ตัวคูณเยอะแต่ว่าไม่มีอะไรเลยครับอันนี้ตัวคูณเยอะแต่ว่าไม่มีอะไรเลย ไม่เป็นไรครับผมเขาให้เรามาสองรอบแล้วขออีกสักทีหนึ่ง
สำหรับคนที่แนะนำกันมา
ขออีกสักทีหนึ่งครับผมขออีกสักที
จากตลาดแม่กินเห็ดครับ กับสายเปย์
มาแล้วผมคูณสามคูณสามผมมาแล้วโอเค เพิ่มสี่ free spin ครับผมเพิ่มสี่ free spin ครับผม มาครับมาครับวันนี้ผมได้ตังค์ไปสองหมื่นแล้วเนี่ยสองหมื่นกว่าแล้วครับผม ถือว่าไม่ขาดทุนแล้วครับผมถือว่าไม่ขาดทุนแล้ว มาครับมาครับ โอเคครับผม อย่าอยู่กับมันนานครับผมสล็อต อย่าอยู่กับมันนานถ้าแตกแล้วต้องรีบออกนะครับผมไปถอนตังกันได้เลยครับผมถ้าแตกแล้วรีบออกไปถอนตังโอเค ยังไง big win หรือเปล่า big win หรือเปล่า ยังไม่ big win อีก ตัวคูณเยอะเนี่ย โอ้โห ก็ยังไม่ big win ครับผมได้แค่ nice ครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมลากันไปเท่านี้ดีกว่าไปถอนตังค์ดีกว่าครับผมเล่นมาสองตาได้มาสองหมื่นแล้วผมโอเคครับผมสวัสดีครับ